เป็นข่าวเศร้าสะเทือนวงการหมอลำที่หลายคนยากจะทำใจ เมื่อแอน นภาพร ประถมบันเทิงศิลป์หมอลำสาววัย 18 ปีที่เพิ่งเปิดตัวเป็นนักร้องได้เพียงไม่กี่วัน แต่ต้องมาด่วนจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังคนขับรถเกิดอาการวูบหลับในวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ทางเพจของคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ได้มีการโพสต์อาลัยถึงแอน นภาพร ระบุว่าหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องแอน ดาวรุ่ง ประถมบันเทิงศิลป์น้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้ง ขณะที่เมื่อเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของแอน นภาพรก็พบว่าเจ้าตัวยังได้โพสต์คลิปในงานคอนเสิร์ตของนักร้องรุ่นพี่อย่างบิวจิตรชริยาเพียงหนึ่งวันก่อนเกิดอุบัติเหตุสลดแอน นภาพรเป็นนักร้องอิสระที่กำลังโด่งดังมากในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์และนครราชสีมาล่าสุดเพิ่งได้มาเป็นนักร้องประจำวงประถมบันเทิงศิลป์อยู่ระหว่างการปรับสไตล์และฝึกซ้อมให้เข้ากับวงแอน นภาพรอายุ 18 ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์มีพี่สาวคือเอมสุดารัตน์อายุ 22 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย โดยสองสาวพี่น้องเป็นนักร้องรับจ้างและเดินสายประกวด จนเริ่มมีชื่อเสียงในพื้นที่ จึงมาออดิชั่นและ test เสียงกับประถมบันเทิงศิลป์ซึ่งในวันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2566 แอนและเอมพร้อมด้วยคณะจากประถมบันเทิงศิลป์มีกำหนดแสดงที่ร้านอาหารชื่อดังที่โคราช แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุสลดเสียก่อน